สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบ 3 ตัวบน ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสูตรนี้เป็นครบบนนะคะ เป็นครบบนระยะวัดดวงนะ ก็ถือว่าเป็นระยะยาวเช่นกัน แต่ว่ามันมีชื่อนะคะ ถ้าใครสนใจตัวสูตรก็ต้องแจ้งว่าสูตรครบบนระยะวัดดวงนะคะ อาจารย์จะวางให้ทุกสูตรไม่ว่าสูตรที่เข้าหรือว่าสูตรที่หลุด เพราะบางครั้งมันหลุดมันอาจจะเข้าไอ้เข้าอาจจะหลุดอะไรแบบนี้นะคะ มีใครก็เรา อยากชมสูตรไหนก็ลองแคปหน้าจอไว้ดูนะคะ อันนี้เรามาดูครบบนระยะวัดดวงในอดีตที่ผ่านมาอาจารย์จะสไลด์ให้ดูนะคะ ตัวเลขนะ ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 26 แล้วก็มา 27 28 29 30 และ 31 นะ ตามนี้เลยเนาะ อันนี้แนวทางนะคะ ตัวเนี่ยมันชื่อสูตรมันนะอาจารย์ตั้งให้สูตรนี้นะคะ คือสูตรระยะวัดดวงนะ บางท่านก็ติดต่อมาแต่ว่าระยะยาวมันก็ยาวทุกสูตรนะคะท่านผู้ชม แต่มันต้องมีชื่อนะคะ ระยะวัดดวงนะ สูตรนี้ในอดีตก็เข้าหน่วยทุกงวดเลยนะคะ อันนี้ 26 งวดหน้านี้นะคะ มีหน่วยทุกงวด บางครั้งก็มี110หน่วย110หน่วย บางทีก็10หน่วย บางทีก็หน่วยอะไรอย่างนี้นะเนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้ อาจารย์ทำให้เนาะ แล้วอาจารย์ก็แนบ3ตัวคงที่คือ158นะ มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ถ้าเป็นสีส้มๆนี่ก็คือเข้า ถ้าส้มแบบนี้ก็หลุดนะ แล้วก็เข้าแล้วก็หลุดอย่างนี้นะคะ มันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ใช้3ตัวนี้ตลอดนะคะ นี่ค่ะแนวทางที่ทำให้นะ ตั้งแต่งวดที่1อันแรกยาวมานะ เดี๋ยวอาจารย์สไลด์ให้อีกหนึ่งรอบ ก็คือแนวทางลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตามนี้เลยเนาะ ก็คืออันนี้คือ26งวดนะคะ ตรง25ก็110หน่วยนะ อันนี้ก็110หน่วยเข้าบ้างหลุดบ้างนี้นะ ใช้สูตรเดียวเลยนะ ต่อมานะ หน้าที่2ก็จะเป็น27เนาะ27 28นะบางทีมันก็เข้าดีนะคะ เนี่ยตรงคงที่เนี่ย เข้าติดต่อกันมาทีเดียวกี่งวดเนี่ย1 2 3 4 4งวดเลย แล้วก็หลุดนะ1 5 8ในหลุด อันนี้125ในที่นี้หมายถึงแสนเป็น3นะ อาจารย์เขียนไว้ให้125ก็เข้าที่เลข2นะ อันนี้คือตัวที่ไม่ค่อยมา มันก็โอเคเอาอยู่มานะ เนี่ย8 1 2นี่เข้า3ตัวเลยนะคะ แล้วก็202ก็มีเลข2เลข0เลข2นี่ก็เหมือน3ตัวเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันเบิ้ลหน้าค่ะ2งวดติดแล้วนะคะ ที่น่าสนใจสำหรับสูตร ครบบนนะระยะวัดดวงนะ งวดนี้ก็จะได้เป็นเลข1478326นะคะ1478326ตัวเลขอาจารย์ก็ชอบอยู่หลายตัวนะอย่างเช่นถ้าเราไปดูในข้อมูลบนใช่ไหมตัวมุม2ตัวนี้น่าสนใจคือ3กับ2นะคะ3กับ2แล้วเลขวิ่งตัวเดียวนะคะเลข8นะแล้วก็เลข7นะคะ2ตัวนี้ก็ไม่ชนกันวิ่งตัวเดียวระยะยาว8 7นะคะ8ตัวหนึ่งแล้วก็7ตัวหนึ่งนะคะก็มีอยู่ประมาณนี้ที่อยู่แถวตรงกลางๆนี่นะคะจะเดินต่อไปไหมนะคะแล้ว158จะมีตัวไหนมาหรือเปล่านะคะก็ถ้าอาจารย์ชอบก็เลข8ตัวนี้นะ8มาหลายงวดเลยเนาะ8เนี่ยจะเป็น782นี่เลข8 478ก็เลข8 812ก็เลข8ก่อนหน้าเดี๋ยวอาจารย์ดูซิก่อนหน้า478นี่อะไร มันน่าจะไม่มีนะถ้ามีอาจารย์ต้องวงกลม ก่อนหน้า478ก็คือ782แล้วต่อจาก782ก็คือ453ไม่มีนะมีเลข5เนี่ยเข้านะคะ453นี่อาจารย์เขียนอย่างนี้453เข้า5แล้วก็มาเข้า88เนี่ย3งวดนะแล้วก็ กลับมา ตรงนี้812นี่เข้า8อีกนะคะเลข8ตัวนี้812แต่5เนี่ยไม่เข้านะ เข้าเลข1ตัวนี้1กับ8แล้วพอ212 202นี่ไม่เข้านะคะอันนี้ก็158จะหมายตาไว้นะอันนี้ก็จะเป็นแถวนี้ละ31ตรงนี้นะ จะติด3ดาวอีกหรือเปล่าคะพอเรามันมาแล้วมันชอบดึงดูดนะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาลองมาเช็คดูอันนี้เป็นสมุดเก็บสูตรนะอาจารย์ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนเนาะเอามาคัดลอกลงในเล่มที่เราจะใช้ของวันนี้ก็คือวันที่16ตุลาบนอยู่เล่มนี้นะคะ ก็คือสูตรเด่นบน ชื่อมันนะคะระยะวัดดวง ตามนี้เลยเนาะโอเค เดี๋ยวดูก่อนลอกมาถูกหรือเปล่า1478326 1478326ถูกต้องระยะ31งวดแล้วนะคะ31งวด ก็เข้าบ้างหลุดบ้างแต่ก่อนเราจะยึดสูตรนี้ไว้เป็นหลักหน่วยตอนนี้ยึดไม่ได้แล้วเนาะ ตอนหลังมาก็รู้สึกจะติด10ทุกงวดเหมือนกันนะ10ก็เดินดีนะคะ แนวทางของเลขหลัก10เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนโอ้10ติดมาหลายงวดเลยนะ ตั้งแต่ ตรงนี้เลยเนาะ เนี่ย ตรงนี้ตรงกลางๆนี่นะดูนะ3กับ5นะคะ3กับ5 3กับ5 3กับ5แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อ เนี่ยค่ะหลัก10เดินดีนะคะเนี่ย8 7 1 0เนี่ยติดมีหลัก10หลายงวดเลยนะนี่4ตะกี้อีก2เป็น6นะ6งวดเลยหลัก10เดี๋ยวดูต่อไป ทีนี้ถ้าเราจะจับนะก็ไม่ทราบจะจับแบบไหนเพราะหลักสิบอาจารย์ยังไม่ได้วางให้นะเดี๋ยวจะไปลุย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะภายใน1วันเลยขอเป็น วันจันทร์หรืออะไรอีกหรือยังไม่แน่นะคะท่านผู้ชมยังไม่รับปากดีกว่าเนาะสะดวกวันไหนอาจารย์จะลง110หน่วยพร้อมกันเลยนะคะ ตามนี้เนาะอาจารย์จะมาตัดคิดว่า โต๊ดนะ2ตัวบนเนี่ย มันหลุดไปงวดที่แล้วสถิติ4งวดรวดเลยนะหลุดแล้วหลุด3งวดนะคะ3งวดหลุดแล้วเข้างวดนี้เป็นงวดที่4จะเข้าหรือเปล่านะคะเพราะทุกครั้งหลุดแล้วเข้าหลุดแล้วเข้าหลุดแล้วเข้า3ครั้งเนี่ยอันนี้เป็นงวดที่42 42ได้7 8 9 0 1 2กับ3 4 5 6 7 8ถ้าคิดว่ามันเข้านะคะ เป็นหนทางเดียวเนาะที่เราจะสามารถดึงได้ก็คือ เราจะถ้ากรณีตรงนี้เข้า3ตัวบนก่อนจะเป็น3ตัวบนต้องเป็น2ตัวก่อนใช่ไหมเราก็จะเอาเลข1นะคะตัวแรก ของตัวสูตรเลข1ตัวนี้มันจะอยู่บรรทัดบนเราก็มาไว้บรรทัดบนจบนะ ต่อมาเลข4ฮะตัวที่2อยู่บรรทัดล่างอาจารย์ก็มาใส่บรรทัดล่างนะ เลข7นะคะ อยู่ทั้งบรรทัดบนแล้วก็บรรทัดล่างอาจารย์ก็มาใส่บรรทัดบนแล้วก็บรรทัดล่าง ตามมาด้วยเลข8มาดู8อยู่บนบรรทัดบนกับบรรทัดล่างนะบรรทัดบนกับบรรทัดล่างเนี่ยถูกแล้วต่อมาเลข3อยู่บรรทัดล่างอาจารย์ก็มาใส่บรรทัดล่างนะ แล้วก็ต่อมาตัวสุดท้ายนี้เลข2เลข3มีแต่บรรทัดล่างนะบรรทัดบนไม่มีนะอันนี้เลข2อันนี้อยู่บรรทัดบนอาจารย์มาวางบรรทัดบนแล้วก็เลข6ตัวสุดท้ายนี่อยู่บรรทัดล่างนะกรณีถ้า ครบบนนะระยะวัดดวงจะมี3ตัวหรือว่ามี2ตัววิธีการเลือกก็เลือกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาจับเป็นคู่นะ จับก็คือ1 4แบบนี้1 4 1 7 1 8 1 3ก็1 4 1 7 1 8 1 3 1 6นะคะแล้วก็เอาเลข7มาแล้วก็มาไล่เหมือนกัน7 4 7 7 7 8 7 3 7 6แล้วก็เอาเลข8มา8 4 8 7 8 8 8 3 8 6แล้วเอาเลข2มา2 4 2 7 2 8 2 3แล้วก็2 6เราได้ตามนี้แหละนะ พอเราได้ตามนี้ปุ๊บทำยังไงนะ อาจารย์มีสูตรครบ2ตัวบนอันไหนที่ติด2ตัวบนนะ อาจารย์สอนไปอยู่ใน EP ที่5นะคะครบ2ตัวบน งวดนี้จะเป็น4 6 7 8 2ใครจะจับในสไตล์แค่นี้ก็ได้แล้วก็เอาแต้มตัดเลยนะคะแล้วเลือกเอานะในนี้แต่ถ้าเอาครบ2ตัวบนถ้าเดินต่อนะคะท่านผู้ชม4 7 6 8 2อันไหนติดตัวนี้เราก็เลือกไว้ฮะ อันไหนติดก็เลือกไว้นะ แล้วอย่างเงี้ย1 1แถว1เนี่ยมันไม่มีเลข1ใช่ไหมเราก็ไม่เลือก อย่าง7 4 4 7เนี่ยมันมีนะคะแต่แต้ม1แต้มก็ไม่ได้เนาะแต้ม3สูตรนะแบบ2ตัวนะ2ตัวบนมันจะชน อันนี้เด่นนะ ตรงนี้คือเด่น เขียนปากกาแดงนี่แหละตรงนี้คือเด่น เด่น2 3 6นะอันนี้ลอง4 5 7นี่นะลองอันนี้ชน3สูตรอันนี้ชน2สูตรแบบ6หลักนะอาจารย์สอนไปแล้วนะที่เอามาเขียนให้ได้นี่นะคะ ถ้าเราเอาแต้มทั้งหมดเนี่ย6ตัวมาคัดแล้วก็ให้มันติด4 6 7 8 2นี่ด้วยก็จะอยู่ในแนวที่เป็น ถ้าเป็นสีเนี่ย77เป็น14ใช่ไหม74เป็น11แต้มไม่มีใช่ไหม77เป็น14เนี่ยแต้มนี้เดี๋ยวอาจารย์ใส่สีให้เลย77เป็น14ก็แต้ม4เป็นแต้มสำรอง78เป็น15แต้ม5 73แต้ม0ไม่มี6กับ7เป็น13เนาะ13จะเป็นแต้มนี้นะ จะเป็นแต้มเด่น นี่ค่ะ84เป็น12ก็จะเป็นแต้มเด่น แล้วก็78เป็น15 72 14เป็น15เป็นตัวกลับนะ ตัวนี้นะ ก็เป็นตัวนี้อันเดียวกันเนี่ย88เป็น16อันนี้ก็จะเป็นสีเด่นนะ ตรงนี้นะ88เป็น16 83เป็น11เนาะไม่มีนะคะ86เป็น14 14จะเป็นสำรองตรงนี้นะ แล้วก็24เป็นแต้ม6แต้มเด่นนะตรงนี้27แต้ม9ไม่มี28แต้ม0ไม่มีนะคะ23แต้ม5 23แต้ม5นะ เดี๋ยวอาจารย์ลืมบอกไปนะเดี๋ยวค่อยขีดออกเนาะเอาใส่แต้มไว้ก่อนเผื่อตรงนี้หลุดใช่ไหม23แต้ม5ใส่ไว้ก่อน23แต้ม5เอาไม่ใช่สีนี้สีนี้ เกือบไปแล้ว26แต้ม8ไม่มีเนาะ ไม่มีโอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเลือก ที่มันมีตัวนี้ด้วยนะคะมีตัวครบเนี่ย มีอยู่5ตัวเนี่ยไม่ทราบจะหลุดหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมก็จะสวยๆก็มี6 7นะได้อยู่ตัวนี้เลยตัวแรก6 7 8 4 8กับ4มีนะ8กับ4อ่ะมีนะ6 7แล้วก็8 4แล้วก็8 8อ่ะเบิ้ลเนาะ มายากเหมือนกันนะ8 8เนี่ยนะ ไม่ค่อยชอบดีกว่านะแล้วก็2 4ก็จะเหลือสวยๆอยู่3ชุดนะคะก็7 6 7 6 6 7นะ8 4 4 8แล้วก็2 4 4 2ตามจริงอาจารย์ก็ชอบ7 8ด้วยนะเพราะเลขวิ่งตัวเดียวเราได้ แต่มัน7 2 4เป็นแต้ม5เนี่ยตัวนี้สำรองตัวนี้ก็ไม่แน่นะอาจจะเนี่ยตัวนี้ด้วยนะคะ ชอบอยู่นะก็มีทั้งหมดเนี่ย นับให้หมดเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดนะ ได้ทั้งหมด8ชุด ต้องคัดมาไหมไม่ต้องคัดแล้วเนาะเลือกเอาในนี้เลยนะไม่ต้องคัดมาทำให้ตัวเลขมัน เห็นลำบากเนาะหลายตัวสับสนนะก็ดูในนี้เลย ที่เราจับมาใครอาจจะไม่ชอบนี้ก็ดูตามแนวที่อาจารย์ทำให้แล้วก็หาหลัก หาหลักอาจารย์เขียนจะเขียนหลักร้อยนะเขียนตกไปตัวหนึ่งตรงนี้นะ ทำลูกน้ำตกหลักร้อยนะมาใส่ หลักร้อยเดี๋ยวก็จะวางให้เหมือนกันเนาะ ทำไว้มั่งก็มีแล้วล่ะหาหลักร้อยนะคะหลักร้อยดีๆมาใส่ ชอบตัวไหนก็ดึงไปสักตัวหนึ่งเดี๋ยวก็จะรู้เองนะคะ10หน่วยเนาะ10หน่วยเดินดี2หลักก็มีนะ เดี๋ยวรู้สึกอาจารย์น่าจะวางไปให้แล้วด้วยซ้ำเดี๋ยวดูสถิติที่เขียนไว้ก่อน เด่นนะมี10หน่วย2ตัวนะ9กับ0แล้วก็3กับ4ตัวไหนติด9ติด0ติด3ติด4ไหมโหก็มีอยู่นะ8 4อะไรเงี้ยเนาะ2 4เนี่ยนะ10หน่วยเดินดีนะ2ตัวมาตัว ไม่หลุดเลยด้วยเนาะอาจารย์สอนไปแล้วนะ EP ต้นๆเลย EP ที่1ที่2ที่3เลยเนี่ย แล้วก็ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เด่นวิ่งบนตัวเดียวก็เลข8อะไรเงี้ยติดแนวเลข8ถ้ามันไม่มาหลักร้อยมันก็อาจจะอยู่10หน่วยลองคัดเลือกดูนะ FC ขอมานะคะเนี่ย ใครไม่ดูตรงนี้ก็ได้นะที่อาจารย์วางให้ทั้งหมดเนี่ยดูแค่ตรงนี้นะคะ31เนี่ย ใครชอบหลัก10ตัวไหนส่วนที่เหลือก็ไปเป็นหลักหน่วยจับ2ตัวให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาจับ3ตัวนะคะ แต่งวดนี้น่ะเลขวิ่งตัวเดียวก็คือเลข8นะ เลข8แล้วก็เลข7แล้วตัวมุมที่อาจารย์คิดว่ามันน่าจะมาก็มีเลข3เนี่ย3แล้วก็ถ้า3กับ2เนี่ยมีอยู่แค่นี้นะที่ชอบนะ ตามนี้เลยนะแล้วก็เราก็จะรอผลนะ วัดดวงนะคะอย่าลืมนะอันนี้ของวัดดวงนะใครชอบใครแล้วก็หลัก10ก็ติดมาหลายงวดเลยนะที่อาจารย์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะตรงนี้เลยเนาะเนี่ย แถวนี้ทั้งแถวเลยหลัก10เข้าทุกงวดเลยนะคะ10แล้วก็ต่อของเก่าด้วยนิดนึง นี่ตรงนี้ ตามจริงก็เนี่ยอันนี้ก็มีมาตั้งหลายงวดแล้วก็เว้นไปนะคะเนี่ย แต่หน่วยนี่เคยเดินดีนะทุกงวดเลยนะคะของเก่านะ แต่ อันใหม่นี่หลุดไปนะมาหลุดมาหาที่10เยอะกว่านะคะลองดูในนี้อาจจะมีหลัก10สักตัวหนึ่งลองเช็คดูนะคะใครมีหลัก10ดีๆก็ลองเอามาชนดูนะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยวางให้แล้วกันเอาไปทีละสเต็ปเนาะ ตามนี้เลยนะคะเอาครบบนนะระยะวัดดวงมาฝากตามตัวเลขข้างบนนี้เลยนะคะชอบตัวไหนก็ลองจับดูเองนะคะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ